สวัสดีครับมหาเชฟ Channel วันนี้ผมมาเยี่ยมเชฟมาโนชครับ เชฟแห่งโกลเด้นไทย วันนี้เชฟมานพจะพาเที่ยวแถวโอลิมปิกปาร์คครับฤดูใบไม้เปลี่ยนสีครับ จะเป็นยังไงให้ไกด์เรานำเที่ยวเลยครับ ไปไหนครับเชฟวันนี้
โอลิมปิกปาร์ค
โอลิมปิกปาร์คดูข้าง รอบๆก่อนครับ เราต้องข้ามถนนไปฝั่งนู้นนะครับ นู่นครับ เขียวเหลืองอลามแดงงามตามาก ข้ามทางนะครับ ก็เจอแล้วครับสวน สาธารณะ
ดูแค่นี้ก็รู้แล้วใช่ไหมหลายสี
ดูเลยครับนี่ครับหลายสีหลากหลายมากสีสัน ไปเชฟโอ้บ้านเราอยู่ใกล้สวนนี่คักเนาะ สนุกยางไง
ยอดเลย นั่นสินะ
สนุกยางครับเป็นยังไงเนาะ
ย่างเสมอ
<laughs> ออกกำลังกายเสมอดิ นี่ครับพี่น้อง เอ
นะครับ
สถานียังนี่ประตูสองนี่ต่ำเลยตัวนี้
ฮันซองแพ็กเจครับ
ซองแบกเก หรือไม่ก็โอลิมปิกใช่ไหม สถานีโอลิมปิก สถานีของมันเลย
ของไอโอลิมปิกคงวอนเนี่ยใครๆก็รู้ ถามแท็กซี่ที่ก็รู้นี่
โอลิมปิกของวัน อันนี้ซองแบกเกครับ ซองแบกเกประตูสองก็เจอสวนเลยครับเนี่ยสวนใหญ่ด้วย สวนโอลิมปิกเหมือนกัน นะเราไปดูเลยครับ
ถ้าเป็นโลโก้ของโอลิมปิกอยู่ข้างหน้านั่นครับ จะเป็นโอลิมปิกห้าห่วงครับห้าห่วง
ห้าห่วง เราจะได้เดินไปดูไหมครับวันนี้ หรือไกลกัน
ดูดูได้ครับ ถึง
ห้าห่วงฮะ
ห้าห่วง
อันนี้ห่วง
ถ้าจะดูไปเลยครับ
อันนี้ห่วงเอาเชฟพาไปดูครับห้าห่วงที่เป็นสัญลักษณ์สนามโอลิมปิกจริงๆครับ ตรงห้าห่วงนั้น อยู่ไม่ไกลใช่ไหมครับ
ไม่ไกลครับ
เออ
ก่อนที่จะไปดูห้าห่วงดูใบไม้เปลี่ยนสีก่อนนะครับ
นี่ชมใบไม้เปลี่ยนสีครับโอ้สวยงามมากเลยครับ นี่ กำลังเปลี่ยนครับบางต้นก็เขียวจากเหลืองเขียวก็เป็นเหลืองครับ ตามธรรมชาติมันพี่น้อง เนาะ
ตามธรรมชาติของฤดูบ้านเขา บ้านเขามันเป็นแบบฤดูเป็นฤดูครับ ร้อนร้อนก็ร้อนหนาวก็หนาว ฝนก็ฝน ตามฤดูกาล
นี่ครับจากเขียวๆอยู่ครับเริ่ม นี่บางต้นยังมีเขียวอยู่ครับ จะเปลี่ยนเป็นสามสีเลยครับบางต้นเนี่ย เนี่ย ต้นเดียวมีสามสีเลย พอดีเราเดินมาตรงจุดนี้นะครับ มีการได้ยินเสียงคอนเสิร์ตเสียงดนตรี จัดที่ภายในสวนโอลิมปิคปาร์คพอดีนะครับ เราก็เลยตัดเสียงออกนะครับ จะได้ไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ นี่ครับตรงจุดตรงนี้เป็นจุดแลนด์มาร์กเลยนะครับเนี่ย ที่ใครมาสวนโอลิมปิกก็ต้องมาถ่ายรูปตรงนี้ครับ ที่เป็นจัดกีฬาโอลิมปิก อย่างยิ่งใหญ่อลังการนะครับ ที่ตอนเกาหลีใต้เป็นเจ้าภาพนะครับ ตรงนี้แหละครับ อืมทีนี้ลูกพี่ผมก็ขาดไม่ได้ก็ต้องถ่ายรูปให้แกซะหน่อยครับ นี่ซะเลย action ครับ แล้วตรงนี้ก็สามารถมองเห็นตึกจำซิลได้เลย แล้วเราเดินไปเรื่อยๆครับ มาเจอธงชาติประเทศต่างๆนะครับ ที่จัดโอลิมปิกขึ้นในปีนั้นนะครับ นี่ศูนย์รวมธงชาติประเทศต่างๆเลยนะครับไงบ้างเชฟเริ่มเหนื่อยยังครับ
ยังครับนี่เพิ่งอันนี้เพิ่งเริ่มต้นครับ
สวนกว้างใช่ไหม
ยังไม่ถึงสิบเมตรเลย
ยังไม่ถึงสิบเมตรเลย <laughs> วันนี้ผมมาเห็นหลายอย่างนะวันนี้มีงานคอนเสิร์ตด้วย
<laughs> อืม อืมแต่สวนนี่กว้างเป็นเป็นร้อยไร่นะครับ
สวนร้อยไร่เลยนะครับ
เป็นร้อยไร่เลยนะครับ
เพิ่งอันนี้เพิ่ง
เป็นร้อยไร่เลยนะครับเนี่ย
เพิ่งเริ่มสตาร์ท
อันนี้เราเพิ่งเดินมายังไม่ถึงห้าร้อยเมตรเลยนะครับ
โอเคครับ เราไปดูต่อครับว่ามีอะไร เห็นต่อไหม
ถ้าวันนี้ถ่ายหมดพรุ่งนี้ก็ต้องถ่ายใหม่ครับ
อันนั้นลูกอะไรเหลืองๆครับมัน
เออไอ้ลูกเอ่อ
เห็นลูกเหลืองๆ
อะไรนะ ลูกคำลูกคำบ้านเราไอ้ไม่ใช่ไอ้บ้านเราก็อะไรนะไอ้ต้นโก
ลูกคำใช่ไหม ต้นโก
บะโก
โกโกทำไมมันหน่วยใหญ่ยังอ่ะเฮ้ยมังโกหน่วยใหญ่ยังมาหน่วยมังโก
บะโกสุก อ๋อบะโกเกาหลีครับ
นี่แล้วครับ มันจะหล่นหมดแล้วครับ นกกินอย่างเดียวครับ
คนกินไม่ได้ครับที่สวนสาธารณะเขาให้เฉพาะสัตว์กินนะครับพวกผลไม้
ให้เพราะสัตว์กินถ้างั้นจะไปแย่งสัตว์กินนะครับนี่ครับ ลูกโอเคนะครับ รู้เรื่องครับ
นะครับ
นะครับ ลูก เอาไว้ให้สัตว์กินอย่างเดียวครับ คนห้ามกินครับ รู้เรื่องนะครับ ใครมาก็อย่าขโมยกินนะครับ เราไปดูอย่างอื่นต่อครับ
กินไม่ได้นะครับ เพราะว่าสวนสาธารณะเขาให้เฉพาะพวกนกพวกกระรอกนี่กินได้ครับ เราอย่าไปขึ้นกินนะครับผิดกฎหมายนะครับ
โอเค ผิดกฎหมายใช่ไหมโดนจับปรับนะครับ
โดนจับแค่เฉพาะมุมนั้นอะไรหรอ
ทีนี้เราก็จะพาเดินกินลมชมวิวไปเรื่อยๆนะครับ จะไปถึงสวนใหญ่ๆนู้นนะครับ ซึ่งปลูกดอกไม้พันไม้ต่างๆนานาพันไว้นะครับ มีต้นไม้ต้นนี้ชนิดหนึ่งครับที่ทนที่สุดครับ ไม่เปลี่ยนสีแล้วก็ไม่มีแห้งครับ ไม่มีตายครับไม่เปลี่ยนสีครับ
ทนได้ทุกสภาพอากาศ
ทนทุกสภาพอากาศครับ มีแต่ใบที่ร่วงโรยออกมาครับ แต่ว่าอากาศหนาวๆยัง
ก็ยังเขียวเหมือนเดิม
ยังเขียวอยู่ครับเนี่ย นะครับต้นไม้นี่ อย่างอื่นก็จะเปลี่ยนสีครับตามฤดูกาล นี่เจออีกแล้วครับลูกลูกพลับเหรอ เต็มครับ
นี่ของจริงเลยนะครับ
นี่ครับ
ลูกพลับเกาหลีนะครับ
ลูกพลับเกาหลีครับ
ไว้สำหรับนกนั่นแหละนกกับกระรอกพวกกระแตอะไรกิน
เรานี่กินไม่ได้เลย
อ่า
นี่ครับโอ้โห พวกนกพวกอะไรก็ไปกินครับนี่ เพียบแล้วครับเนี่ย
นกนกเขานกเขา
นกเขาครับ
ดูนกเขา
นกเขาใช่ไหม
นกเขานะ ไม่ใช่นกเรา
ไม่ใช่นกเรานะนกเขา
นกเขา
นกเขาครับพี่น้อง
สีสวยนะนกเขาบ้านเขาสีสวยมากเลย
นกเขาครับนกเขา นี่โอ้โหนกคุมดีนกคุมดีนกเขา
นกขุมหัวปะ
<laughs>
ตัวนี้สีงามนะนกเขาอ่ะ
แม่ ลาบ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 กันมา <laughs>
<laughs> บ้านเราจะเหลือไหม
มันห้องมาเหลือแล้วนี่ มาหากินนั่นสิเนาะ ไม่ ไม่เหลือครับต้องมาหากินอย่างนี้นะ มาหากิน ลูกพลับมะ นี่ครับเหลือเหลือหลายลูกอยู่ครับ
โอ้ยเต็มเลยหนูเต็มเลย
ฝั่งนู้นยิ่ง ฝั่งนู้นยิ่ง แน่นอนเลยเนี่ย จะพานมาดูนะ
โอ้เต็ม
อืม
เต็มเลย
เนี่ย โอ้หลายหลายหลาย เนี่ยช่องใกล้ๆเขานะมันจะบินหนีปะ ไม่มีบินนะครับบ้านนี้ นี่
เขาเชื่องเพราะเขาไม่ทำร้าย
เออเขาไม่ทำร้ายนะเนี่ยเนี่ยเชื่องมากเลย เชื่องมากเลยนะครับนกที่นี่ บ้านเราระยะเท่านี้เผาขนเลยนะเนี่ย <laughs> ระยะเผาขนเลย ระยะเผาขนแน่นอน ก็มาหากินเศษไม้นะครับได้ตามธรรมชาติ แน่นอนเลย
ลูกครับ
ต้นนี้ยังเปลี่ยนสีเลย
ต้นนี้งาม ต้นนี้
เปลี่ยนสี ตามธรรมชาติ อันนี้ก็จำลองเป็นเขาเล็กๆครับทำเหมือนเขาเลย นกก็วิ่งหากินอาหารครับ จักรยานมาแล้วครับ คนปั่นจักรยานเล่น ตามสวน ให้ผู้บ่าวเข็นจักรยานให้บ่
โอ้ยสาวอ้วนสาวอ้วนปั่นจักรยานบัดนี้ขึ้นเขาไว้บ่เนี่ย
ขึ้นเขาไหวบ่เนาะเนาะเนาะโอ้ แน่นอนขนาดเลย จักรยานชมสวน เฮ้
ต้นมันสีงามมากจ้ะวะ สีงาม สีจำดี
มันเริ่มเปลี่ยนสีนั่นเบิดแล้วเนาะ
สี
นั่น
ต้น
นี่นะครับสีมันก็เริ่มออก ออกสีเต็มต้นแล้วครับ เขาเขาทำเสาไว้ถ่ายรูป เห็ดเสาเฮี้ยนไว้ไหม แล้วเขาทำไว้ดักอะไรครับเนี่ย
อันนี้เอาไว้กันพวกไอ้ก้อนหินลื่นครับ
อ๋อนี่กัน ก้อนหินลื่น ไม่ให้มันถลายลงมา
อืม
โดนคน อากาศดีครับ โอ้ ผู้บ่าวผู้สาวมาหาถ่ายรูป
อืม
เล่นนั่นเล่นนี้
อยากให้น้ำเนี่ย
หยอกกันนะครูเนี่ย ถ่ายเตรียมตัวพรีเวดดิ้งมั้ง
<laughs> พรีเวดดิ้ง
อันนี้แก้มดีเลยเนี่ย
สีเหมือนกับไอ้ใช้สี paint เลยนะใบไม้
ใช่ใบไม้ครับ
อืม
ตรงนี้สีมันสวยอยู่ แจ่มเลยสีนี้เห็น เห็นพระอาทิตย์ด้วยครับ
สวยงามครับ สวยงามอยู่นะครับ
เดี๋ยวผมขอ รูปนี้ก่อนโอ้โหแจ่มเลยนะครับ มันมองเห็นพระอาทิตย์แล้วก็ เห็นจำซิวหยอกครับ อ้าว
ไฮไลท์
ให้ไกด์เรานำเที่ยวครับมาถึงจุดไฮไลท์ครับ กลางสวนครับ โอลิมปิกคงวันครับกลางสวน
มีดอกไม้หลากหลาย
ดอกไม้อยู่ข้างหน้านะ
เรียบเลย
ไปดูครับ
ไปดูกัน
มองเห็นก็ไกลก็เห็นปลายตึกจำเซียวอยู่ครับ นี่มาลงข้างล่างเลยครับนี่
มาเลยครับ
นี่ครับไกด์นำเที่ยวมันนี่ปลูก
สุดยอดนะครับนี่
ปลูกดอกไม้ด้วย
ปีนี้เขามาเพิ่มดอกไม้ไอ้ หลากๆสีให้เราดูด้วยนะครับปีที่เราไม่มีนะปีที่เราไม่มี
นี่ดอก
ไปปีนี้แหละ
สวยสวยสวย
ปีนี้สวยครับ
ดอกดาวเรือง นี่นะ ชมความงามดอกไม้ครับ ดาวเรืองอันนี้ก็คือดอกอีกดอกหนึ่งครับสวยมาก ถ้าใครอยากมาชมใบไม้เปลี่ยนสีในเกาหลีใต้นะครับ ก็จะมีประมาณปลายเดือนกันยาจนไปถึงต้นเดือนพฤศจิกาของทุกปีนะครับ หลังจากนั้นก็เข้าสู่ฤดูหนาว ก็หิมะโปรยปลายเที่ยวยาวกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะเก็บชาก สวยๆใบไม้สวยๆไว้นะครับเตือนความทรงจำของตัวเองนะครับ รู้สึกว่ามันสวยมากเลยนะครับ ดอกไม้เห็นของจริงแล้วโอ้โห เหมือนในเทพนิยายเลยนะครับ สวนนี้ สวยมากครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กลางสวนแล้วนะครับ กลางสวนดอกไม้เยอะแยะ คนก็เริ่มมาเที่ยวมากมายได้มุม สามร้อยหกสิบ องศาครับ นี่นะครับ ดอกไม้ครับ เจ๊อินเท่าไหร่หมุน สามร้อยหกสิบ องศานะครับ สวยงามมากครับ ดูเห็นหนุ่มสามคู่หนึ่งนะครับ นู่นไกลๆนะครับ น่าจะมาถ่ายพรีเวดดิ้งนะครับ ผมว่าบรรยากาศเข้ากับงานได้ดีเลยนะครับเนี่ย สวยงามมากเลยครับ ถ้าดูภาพของจริงนี่ยิ่งสวยครับ ดอกไม้ที่เขาจัดให้นะครับ ที่มาวันนี้ผมเห็นอยู่สามคู่นะครับ ที่มาถ่ายพรีเวดดิ้งนะครับ บรรยากาศช่วงจะเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับ ใบไม้จะเริ่มเปลี่ยนสี แล้วก็ร่วงโรยในที่สุดก็จะมีแบบนี้แหละ ถึงใบไม้จะเปลี่ยนสีแต่พี่ก็ยังไม่เปลี่ยนใจนะน้อง โอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ